สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ ที่ดินอยู่ติดถนน พะเยาป่าแดดนะฮะ หมายเลขหนึ่งสองศูนย์สองนะฮะ ตอนนี้กำลังขยายเป็นสี่เลนนะลูกค้านะ ที่ดินแปลงด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะ ที่ดินแปลงนี้เลย พื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่กว่านะฮะ พื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่กว่าเจ้าของต้องการอยากจะขายนะฮะ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมตรเลยนะลูกค้านะ เป็นพื้นที่ติดกับชุมชนเลยนะฮะ เป็น เป็นหัวบ้านเลยนะลูกค้านะ อยู่หัวหมู่บ้านเลยนะฮะ ลักษณะพื้นที่เป็น ระดับเดียวกับถนนเลยนะฮะลูกค้า พื้นที่ระดับเดียวกับถนนด้านหลังแบบวิวเขาใกล้ชิดธรรมชาติมากเลยนะฮะ ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ นี่ฮะ แปลงนี้เป็นแปลงสวยมากเลยนะฮะลูกค้า ได้ทั้ง พื้นที่นะฮะ ได้ทั้งพื้นที่และได้ทั้งวิวนะฮะ ที่ระดับเดียวกับถนนเลยนะฮะ รูปแปลงนะฮะ เดี๋ยวเราแนบไว้ในคลิปนะฮะ ลักษณะของรูปแปลงนะฮะ รูปแปลง อ่าค่อนข้างสวยนะฮะ เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ สี่เหลี่ยมสวยงามเลยนะฮะ หน้ากว้างติดถนนนะฮะ หน้ากว้างติดถนนหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเมตรเลยนะลูกค้า อ่าพื้นดิน ที่ดินแปลงนี้นะฮะ อยู่ที่ตำบลห้วยแก้วนะฮะ อำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยาใกล้กับ วัดป่าพุทธชินวงศารามหรือว่าม่อนพญานาคนะฮะ สี่จุดสอง กิโลเมตรนะฮะ อยู่ก่อนนะฮะ อยู่ก่อนถึง ม่อนพญานาคนะฮะ ถ้ามาจากตัวเมืองพะเยานะลูกค้า ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้วอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะฮะ ไปโรงพยาบาลพะเยารามนะฮะ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า นะฮะ ติดถนนนะฮะ ติดถนน หนึ่งสองศูนย์สอง นะฮะ สาย อ่าพะเยาป่าแดดนะฮะ ลูกค้า ติดถนนสายอ่าพะเยาป่าแดดนะฮะ ไปที่ว่าการอำเภอป่าแดด ยี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตรนะฮะลูกค้า นี่ฮะ แปลงด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะ ตอนนี้กำลังปรับพื้นที่แล้วก็ไถนะลูกค้านะกำลังจะหว่านนะฮะ คาดว่าจะหว่านข้าวโพดไว้ก่อนนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ติดกับชุมชนนะฮะ ติดกับชุมชนติดกับหมู่บ้านนะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงที่ดินนะลูกค้านะ ลักษณะ อ่าที่ดั้งเดิมก็จะเป็นที่เนินนะฮะ ลักษณะจะเป็นที่เนิน แปลงนี้ไม่ต้องถมแล้วนะฮะลูกค้าไม่ต้องถมนะฮะ สูงระดับเดียวกับถนนเลยนะลูกค้า สูงระดับเดียวกับถนนนะฮะ หน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเมตรนะฮะ ความลึกด้านซ้ายนะฮะ อยู่ที่หนึ่งร้อย แปดสิบสี่ เมตรนะฮะ ความลึกด้านขวาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตร ความกว้างด้านหลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรนะฮะ พื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่ แปดสิบหก ตารางวานะฮะ ยี่สิบเอ็ด ไร่ แปดสิบหก ตารางวา ลักษณะดินก็จะเป็นดินดำนะฮะลูกค้า เป็นดินดำสวยมากนะฮะ ยี่สิบเอ็ด ไร่ แปดสิบหก ตารางวา เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ หกแสน บาทเท่านั้นนะฮะ ไร่ละ หกแสน บาทเท่านั้น นะฮะ สามารถทำโครงการใหญ่ๆได้เลยนะฮะ จะไม่ว่าจะเป็น ที่รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรนะฮะ ปั๊มน้ำมัน รีสอร์ทห้องพักนะฮะ ได้หมดเลยนะฮะ ติดถนนสายพะเยาป่าแดดนะฮะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ